เอาครับ เอฟ ซี ทุกคน พอดีน้ำมันขุ่นนะครับ เคยเห็นระบบกรองไหมระบบกรองน้ำมันจะขุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำเองให้ดูครับวิจัยดูว่ามันสามารถทำให้น้ำใสได้ไหมโดยการใช้ตะกร้านะครับ อันนี้ความจริงผมจะซื้อมาให้ ปลาสอดครับเพื่อที่ให้ลูกมัน เข้าไปอยู่ตรงนี้ให้มันลอดตรงรูนี้หลบไอตัวแม่ตัวใหญ่ที่เข้ามากินนะครับ แล้วผมจะลองไอเนี้ยอันนี้อันนี้มันเป็นฟองน้ำที่เขาใช้ฉาบปูนนะครับเคยเห็นไหม นะครับ แล้วก็ผมจะเอาปั๊มดูดขึ้นมาแล้วก็ให้น้ำมาดูดเศษขี้เศษอะไรต่างๆเนี่ยให้มันมาแคตรงนี้แล้วให้น้ำใสๆเนี่ยมันไหลลงข้างล่างครับนี่ครับปั๊มตัวเดียวกับที่ผมใช้ดูดขี้นะครับแรงมากครับตัวนี้คุ้มค่าครับ <laughs> นี่ครับ จะลองทำแบบง่ายๆให้ดูครับไม่ต้องใช้จ่ายอะไรมากมายครับตะกร้านี้อันละยี่สิบบาทครับ ฟองน้ำอันห้าบาทครับสามอันสิบห้าบาทครับ ผมก็จะจุ่มแบบเนี้ย นี่ครับ เอฟ ซี นี่เลย แรงครับ มันก็จะทะลุทะลวงลงไปนะครับนี่ ตอนนี้สังเกตดูนะครับแดงๆนะครับ แดงๆ นี่ เดี๋ยวผมว่าเอาปั๊มตัวหนึ่ง มาเสียบแล้วก็วางตรงนี้แล้วก็ให้มัน ฉีดน้ำพุ่งให้มันวนแบบนี้ไหม พวกปั๊มพุ่งครั้งอีกตัวนึงครับ นี่ครับนี่ครับ เอฟ ซี นี่ แรงดันน้ำมันเวลามันเปิดเข้าไปแบบนี้นานๆเข้าน่ะมันมีแรงส่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ สักครู่นะครับแล้วมันก็จะวนนะครับเป็นน้ำวน โอ้โหพลังแดดแผดเผาแล้วครับ เอฟ ซี ส่วนตะกร้าที่เหลือนะครับอันละยี่สิบบาทนะครับนี่ก็โตพอสมควรนะครับเทียบกับมือนะครับ ก็เป็นข้อมูลสำหรับคนที่จะซื้อมามาทำนะครับ อันนี้เอาไว้ให้มันไอตัวเล็กเข้าไปซุกซ่อนนะครับ คือมีหลายวิธีครับวิธีแรกที่ผมลองนะคือนี่ครับเป็นผู้ครับเชือกฟางครับ แต่ถ้าไอตัวโตมันจะเข้าไปกินจริงๆอ่ะ มันต้องหลบซุกซ่อนยากลำบากครับแต่ที่แน่ๆถ้าให้ชัวร์เนี่ยนี่เลยครับ ว่าตัวเล็ก มันจะเข้าไปอยู่ในนี้เลย นี่ไอตัวโตมันไม่สามารถเข้าไปทำอะไรทำร้ายได้เลยครับ สัญชาตญาณของปลาเล็กเนี่ยเวลามันเกิดว่ามันโดนขับไล่เนี่ยมันจะหลบเข้ามุมซุกซ่อนครับนี่ ไอ้นี่เขาโตเกินไปแล้วมั้งเนี่ย แต่ถ้ามันโตแบบนี้มันไอ้ตัวใหญ่มันกินไม่ได้เลยครับ ถ้ามันโตขนาดนี้แล้วนะครับ แต่สำหรับไอ้ที่มันเกิดใหม่เฉยๆครับ นะ แล้วเวลามันมาหลบซ่อนตรงเนี้ย หลายๆตัวเราเราจะแยกลูกมันเนี่ยเราก็ตักเอาแคในในนี่เลยครับ มันจะได้ง่ายด้วยครับโอ้นี่เกิดเยอะมากครับนู่นกระจายไปนู่นแล้วครับ อันนี้บอลลูน บอลลูนขาวครับผม นี่เยอะเลยผมคิดว่าถ้าไอ้พวกนี้มันโตขึ้นมานะ มันจะขาวอลามเต็มหมดนี้เลยครับแล้วก็ผมจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ต่ออยู่ยังไม่ขายครับยังไม่ขาย รอไอ้พวกเล็กๆพวกเนี้ยมันโตเท่าแม่เท่าพ่อแม่มันก่อน แล้วมันเกิดไปอีกทีแล้วเกิดไปอีกทีก่อนครับแล้วมันเต็มหนาแน่นก่อน ผมค่อยขายครับ ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี ที่ติดตามผมในช่องแล้วก็ใน Facebook ครับถามซื้อแล้วครับยังขายไม่ได้ครับ ยังไม่พอยังไม่พอขายครับก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วจะแจ้งไปนะครับนู่นเป็นฝูงนะครับ ยังไงแล้วจะแจ้งไปมาเดี๋ยวใส่ บ่อละ หนึ่งตะกร้าครับผมผมซื้อมาพอดี อันนี้บอลลูน ดำครับ นี่ ไอ้ฝั่งนี้มันมี ผู้นะครับ นะครับเราก็วางไอ้มุมนี้ก็ได้ ของบ่อนะครับวางไว้เถอะ คือธรรมชาติของตะกร้านะมันจะลอยครับ ถึงแม้ว่ามันจะไปอยู่ตรงกลางก็ช่างมันก็จะลอยแบบเนี้ย แล้วไอ้ตัวใหญ่มันเข้าไปกินลูกมันไม่ได้ครับก็ปล่อยมันลอยไปเถอะ ไม่เป็นไร ถ้าไปไอ้ตัวเล็กมันอยากจะออกมันก็ออกเองครับมันคงไม่ไปติดคาตายตรงนี้หรอก <laughs> มันฉลาดนะครับปลามันรู้นี่ครับ แต่ถ้ามันโตเกินไปมันก็จะไม่เข้าไปแล้วครับ เพราะมันเข้าไม่ได้ไง มันเข้ายาก มันกลัวเข้าไปแล้วมันคาแล้วมันติดออกไม่ได้ครับนี่ดูดิ เหมือนลูกอ๊อดครับแต่ไม่ใช่ครับ สีดำๆครับ เหมือนลูกอ๊อดไอ้ลูกคางคกครับ อันนี้มันโตเกินไปแล้ว มันรอดแล้วแหละ สำหรับไอ้ที่มันเกิดใหม่เฉยๆครับ อ่ะ เอาไปข้อมูลให้ เอฟ ซี นะครับแล้วว่าคนที่อยากจะเลี้ยงนะครับ อันนี้สอดแดงครับผม ที่ผมแยกวันนั้นนะครับ ก็ใส่ไปเลย นี่ตรงมุมเนี่ย มันจะเพิ่มอัตราการรอดของปลาเพิ่มขึ้นครับ จากที่มันเคยโดนกินไป สองสามตัวสี่ห้าตัวสิบตัวน่ะมันก็จะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือไม่ตายเลย ก็คือไม่โดนกินเลยครับนี่ ลงทุนนิดหน่อยครับยี่สิบบาทครับ มาเดี๋ยวอ้อมมานี่ พอดีผมเอาไปใส่ทดลองเครื่องกรองตัวนั้น หนึ่งอันครับเดี๋ยวไม่เป็นไร ก็ลองยำบ้างนะครับ อันไหนที่มันดีกว่าเดิมก็ทำไปเรื่อยครับ เหมือน เหมือนงานวิจัยครับอันนี้ บอลลูนสีทองครับ อันนี้มีบอลลูนสีทองแล้วแล้วก็ พันอะไรไม่รู้อีกอย่างหนึ่งครับเนี่ยที่สีดำๆนะครับ ไอ้บอลลูนทองจริงๆนี่ครับ นี่นี่นี่ มันก็เลี้ยงรวมกันได้ครับ อันนี้เหมือนจะเป็นบอลลูนเหมือนกันแต่มันโตแต่มัน เป็นอีกสีหนึ่งเนี่ยลูกครับ ลูกอยู่ข้างบนอาจจะดูยากเพราะมันเป็นสีทองไง ต้องรอมันเยอะกว่านี้อีกครับ นี่ แต่บอลลูนจริงๆนะมันยังมีสีเดียวครับเนี่ยสสีเดียวครับ สีทองล้วนครับนี่นี่นี่อ้วนๆนะครับ สีดำนี่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่ลูก ถ้ามันเข้าไม่ได้มันก็ไม่เข้าแล้วครับมันนี่เฉพาะ ไอ้ตัวที่เกิดใหม่ครับให้มันเข้าไปครับ นะ อ่าอันนี้ อันนี้เพิ่งซื้อมาวันก่อนยังไม่มีลูกครับจะจะใส่ไว้ก่อนจะใส่ไว้ก่อนครับ ใส่ไว้ก่อนให้มันให้มันคุ้นชินครับเนี่ยให้มันคุ้นชินก่อน เดี๋ยวลูกเกิดปุ๊บมันเข้าไปครับ อันนี้เซนตาคลอสหรือเปล่า ครับ เยอะมากครับ อันนี้ บอลลูนโตแล้วครับโตแล้วอันนี้แม่พันธุ์อายุ หลายเดือนแล้วครับ อันนี้คือ ซื้อมาแบบโตเลยครับ ซื้อมาปล่อยปุ๊บเกิดลูกแล้วครับนุ่น ว้าว นี่ แล้วมันก็จะเกิดเรื่อยๆครับ คือมันเกิดเดือนละครั้งครับ เดือนละหนึ่งครั้งนี่นี่นี่ เห็นไหม อันนี้ เกิดรุ่นใหม่ อันนี้รุ่นก่อนครับนี่โต แต่ไอ้เล็กๆเนี่ยคือ ลูกของตัวไหนไม่รู้ครับเพิ่งเกิดใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่เลยเนี่ยพอดีเลยครับเกิดใหม่พอดีครับ เนี่ยให้มันหลบตรงนี้ ถ้ามันหิวนะถ้ามันหิวมันมันจะออกมากินเองครับออกมาหากินเอง โน่นมีมีตัวหนึ่งอยู่มุมเลย เออ ทั้งตัวเล็กตัวโตนะครับอยู่รวมกันนะครับ มันก็จะรอดตายครับ ส่วนนี้ ปลาสอดหางดาบ original ครับตัวโตครับ แต่ยังไม่มีลูก อันนี้มันกว้างหน่อยผมคิดว่ามันคงจะหลบกันได้อยู่ แต่ผมมาใส่ตัวนี้ดีกว่าไอ้ตัวนี้มันเยอะครับ เพราะมันมีมีสามสายพันธุ์ครับ สามสายพันธุ์แล้วลูกมันเยอะมาก ผมคิดว่าในเนี้ยคงมีเกือบพันตัวแล้วครับแต่มันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเฉย เยอะ มากผมต้องลงไปซูมไป ถ่ายใกล้ๆให้ดูไอ้ตามพื้นบ่อนะครับมีหมดครับลูกทั้งนั้นครับ กล้องอาจจะไม่เห็น แต่มันเยอะจริงๆครับมันเยอะทุกอนูเลย เห็นไหม มันซุกมันซ่อนมัน ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน นี่ครับ เดี๋ยวมันจะหลบเข้าไปดูเข้าไปอยู่เอง ไอ้ฝั่งโน้นยังยังไม่ได้ถ่ายก็กระจายไปหมดเลยครับ เหมือนกันทั้งสองบ่อเลยครับอันอันนี้ก็สามสายพันธุ์ครับ เยอะเยอะสุดๆครับ มันต้องดูดีๆดูแบบ เอาเล็งดู นี่ นี่เห็นไหม มันเล็กเล็ก เห็นไหมเนี่ยเนี่ยครับ มันเล็กมาก นี่ เล็ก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 และเยอะด้วยครับเต็มอารามเลี้ยงไว้หน่อยผมผมลงดูมานานแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาโตอีกนิดอย่าเห็นเองครับเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนอันนี้เฉพาะเฉพาะโซนตรงนี้ครับเห็นไหม เฉพาะตรงนี้มีเป็นสิบครับ ให้ดูดีๆนะครับมีเป็นสิบครับ เนี่ยข้างล่างข้างนั้นโอ้โหเยอะมากครับ สามสี่เป็นสิบครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า เอาไว้ตรงนี้เลย อย่าอย่าให้มันขึ้นมาให้มันอยู่ในในนี้ครับเพื่อความ ปลอดภัยของมันเองครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไป เข้าไปอยู่เองครับนะ โอเคจะเป็นข้อมูลนะครับเดี๋ยวกลับมาดูตอนที่มันโตกว่านี้ ตอนที่มันเต็มนะครับโอ้สวยงามครับแน่นอน มาแล้วครับ เอฟ ซี เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ถึงมั้ง ดูเนี่ยดำๆนะครับแน่นอนนะครับ ผมว่ามันได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เดินมาล้างครับ นี่ เหมือนโอ้โหดูดิ เนี่ยทั้งนั้นเลยครับเนี่ยที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ มันเป็นอนูที่เล็กมากครับเราใช้ไอ้ตัวดูดขี้ มันดูดได้ก็จริงแต่ไอ้ที่มันเป็นละอองเล็กๆเนี่ยมันไม่ได้ครับมันต้องกรองแบบนี้ครับมาเดี๋ยวขออนุญาตล้างแล้วมาใส่ต่อครับใส่เรื่อยๆครับจนกว่าน้ำมันจะใสครับได้ผลแน่นอนครับเอาละครับ เอฟ ซี เนี่ยล้างแป๊บเดียวครับใสสะอาดปิ้งมาเลยครับนี่เหมือนเดิมครับนี่ เพียงแค่คือมันลงตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ กลับด้านครับ ล่อน้ำก็ฉีดเนี่ยฉีดฝั่งตรงข้ามถ้ามันทะลุไปเลยครับปลิวออกหมดเลยครับนี่ใส่ปิ้ง ปิ้งปิ้งปิ้งครับมาใส่ที่เดิมครับนี่เลย นะครับตอนนี้ผมเอาไปล้างประมาณรอบสองรอบนะครับ ดูดีๆนะครับ เริ่มใสไหม อ่าเริ่มใสขึ้นมาหน่อยครับมันต้องใช้เวลาครับเพราะว่ากว่ามันจะวนมาแล้วก็ดูดขึ้นมาแล้วมาค้างตรงนี้เดี๋ยวเอาไปล้างครับ เดี๋ยวเราเอาทีเอาทีละบล็อกทีละลงครับวิจัยท่านดูครับ สำหรับตะกร้าตะกร้าที่ผมใส่เมื่อกี้ครับ ในตอนนี้มาอยู่แล้วหนึ่งตัวครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ ในช่วงที่รอเมื่อกี้นะครับที่คนดูดน้ำมาครับ สำหรับผู้ติดตามผมวันก่อนผมฉาบมาโน่นคนเดียวครับนะไล่มาครับ มานี่เลยครับนี่ มาตัวนี้มานี่ครับเพิ่งฉาบเสร็จเมื่อกี้ครับ นี่ต้องฉาบครับพลาสติกเอาไม่อยู่ครับ โน่นตอนนั้นยังเป็นพลาสติกอยู่ เหลือบ่อนี้ อันนี้ค้างพื้นครับเด็ดรอบๆเสร็จละ มันจะตกประมาณบ่อละลูกครับ ลูกหนึ่งแล้วก็จะเหลือมาอีกบ่อหนึ่งครับสองคูณสองเมตรครับลึกประมาณครึ่งเมตรครับ เนี่ยเหมือนเนี่ยเนี่ยอยู่เลยครับอยู่เลย แต่ถ้ายังเป็นแบบเนี้ยนะครับตัวอย่างชัดเจนครับ มันซึมครับมันซึมจากพลาสติกเนี่ย นี่ ตัวอย่างครับคือมันเป็นแบบนี้ครับ มันยังไม่ได้ฉาบกับกอมาเฉยๆแล้วเอาพลาสติกใส่เนี่ย อันนี้อย่างนั้นครับแล้วเวลา นานๆไปเนี่ยเราเข้าไปเหยียบเราไปดูดน้ำดูดอะไรเนี่ย เม็ดทรายเล็กๆครับ มันปักมันแทง แทงปุ๊บย้ำไปย้ำไปมันก็ทะลุทะลุปุ๊บน้ำมันซึมลง ไอ้ข้างล่างครับแล้วก็ตามขอบตรงเนี้ยขอบรอยต่อครับ ไม่อยู่ครับสุดท้ายก็ต้องรื้อรื้อแล้วก็ทำนะครับ เนี่ยเอาเงินไปทิ้งครับเนี่ยเป็นข้อมูลอีกครั้งย้ำนะครับ เผื่อคนที่จะทำเหมือนผมอ่ะ มาดูปุ๊บจะได้รู้ครับเป็นความรู้ครับ เนี่ยอยู่เลยครับ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งลูกครับ ร้อยยี่สิบบาทครับเนี่ยอยู่เลย เนี่ย เกิดเต็มครับ เกิดเต็มเลยเห็นไหม เนี่ย อันนี้เยอะมาก อาจจะไม่เข้าไม่ยังไม่เข้ามาอยู่ครับคือมันเคยอยู่ข้างนอกแล้วไงแล้วผมเพิ่งใส่เมื่อกี้ครับ มันต้องตัวที่มันเกิดใหม่ปุ๊บเกิดใหม่ปุ๊บแล้วมันจะซุบ ไปเรื่อยครับ อ่าเพื่อเป็นข้อมูลไปช่วงไปช่วงนะครับ ก็ลองลงทุนดู อันนี้ก็หลายหมื่นแล้วครับเฉพาะโรงเรือนน่ะ เอา คิดว่า อันนี้ทำเองครับทำเองนะครับ หลักแสนครับ เกินแสนครับแต่ถ้าไปจ้างเขาเนี่ยโอ้โหกว่าครับ กว่าครับเอาไม่อยู่ครับแสนเดียวเอาไม่อยู่ครับ นี่ผมจะถ่ายให้ดู มีมีไหม อันนี้มีแต่อยู่ข้างนอกครับ ยังไม่เข้าไปอยู่ มันคุ้นชินกับการอยู่ข้างนอกแล้วครับนี่ โตแล้วครับ ตามกันไปฝูงนะครับ อันนี้ก็รั่วเห็นไหมครับเนี่ยเหลือน้ำแค่แค่นี้ นี่ขนาดผมฉาบข้างนอกแล้วนะครับเนี่ย มันซึมลงข้างในครับ เนี่ยมันซึมลงขอบข้างในครับ รอยต่อพวกเนี้ย ตรงฐานฐานล่างครับตรงมุมครับ ถึงแม้เราใส่พลาสติกก็ตามฉาบข้างนอกก็ตามเอาไม่อยู่ครับ หรืออยู่ดีครับ เนี่ย ทีแรกผมใส่โน่นครับ บล็อกข้างบนครับลงมาละ ไม่จบ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย เนี่ย ฉาบทั้งข้างนอก ข้างในครับอยู่ครับ เพราะว่าปลาพวกเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องใส่เยอะครับดูจากรอยน้ำก็รู้ครับ ถ้ามันลงเนี่ย รอยมาอยู่ข้างนี้ รอยซึมแล้วมันจะลงมาแบบนี้ครับ แต่ถ้ามันอยู่นะมันนิ่งครับ ถ้ามันลงมาเราจะรู้เลยว่ามันรั่วมันซึมครับ อันนี้มันซึมเฉยๆแต่มันมันไม่ทะลุครับ คือมันซึมตามแนวปูนขึ้นมาเฉยๆเนี่ยอย่างเงี้ย มันซึมมันซึมตามแนวปูนลงมาเฉยๆแต่มันไม่ทะลุครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ เนี่ย ถ้ามันทะลุมันจะเยิ้มนะครับมันจะเยิ้มมาฝั่งนี้ไง ครับ แต่ถ้ามันรั่ว มันรั่วนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้ามันรั่วนิดหน่อยก็จริงแต่มันรั่วทุกบ่อเนี่ย ถ้าเราไล่เติมเนี่ย มันก็จะเปลืองน้ำไงครับ เปลืองน้ำแล้วก็น้ำที่เติมใหม่มันเป็นมันเป็นคลอรีนด้วยไงมันก็จะมีผลต่อปลาครับ ดังนั้นน่ะผมต้องมาพักแบบนี้ครับ นะเปิดพักไว้ก่อนประมาณ สองวันสามวันครับแล้วเวลามัน น้ำมันลงแบบเนี้ยผมก็เอาปาล์มจุ่มแล้วก็เอาสายยางกระดูด ถ้าเราเปิดจากก๊อกน้ำประปาแล้วใส่โดยตรงเนี่ยอันตรายครับมีผลไอตัวโตไม่เท่าไหร่แต่ไอตัวเล็กลูกมันนะครับมีผลครับ คลอรีนครับ อันนี้ปลาหางนกยูงที่ย้ายมาวันก่อนนะครับนี่ ก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงครับไม่มีตายนะครับ ย้ายจากบ่อมาเริ่มเทิมแล้วฝั่งโน้นน่ะถ้าคนที่ติดตามนะครับเอามาอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเนี่ยมาอยู่หนาแน่นได้ครับไม่เป็นไรครับ กินอาหารปกติครับนี่ ที่อยู่บ่อใหญ่ด้านมาตายก็แปลกเหมือนกันนะครับ <laughs> ผมก็เลยย้ายปลาสอดกุหลาบไปไว้แทนนะครับว่าปลาสอดกุหลาบตัวนี้มันเยอะครับ ถ้าคนติดตามผมจะรู้นะครับเยอะมากครับแล้วเกิดไวเดือตัวโตด้วยครับตัวนี้โป่งนะครับ ไม่พันตัวนี้โป่งนี่นะครับ อืม ครับเอาละครับ ผมทาไว้ประมาณสองวันนะครับความจริงไม่ต้องรอให้ถึงสามวันนะครับคือดูจากที่เราทาน้ำส้มสายชูเนี่ย ให้มันเยิ้มๆแล้วให้มันแห้งให้มันซึมครับซึมมาแห้งครับ เอาตัวนี้ผมล้างครับ ล้างขัดนะครับ รอบเดียวแล้วเอาน้ำทิ้งแล้วก็เติมน้ำเลยครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ แล้วคนที่ติดตามผมแล้วเขาก็จะเห็นทุกขั้นตอนในการทำนะครับ แล้วก็ ติดปุ๊บเนี่ยจะเอาเกลือเอาเกลือใส่ครับเพื่อเพื่อมันปรับสภาพน้ำครับแล้วก็ปล่อยปลาได้เลยครับไป เลี้ยงออกก่อนออกก็เติมน้ำเลยครับ น้ำที่เติมลงไปเนี่ยเป็นน้ำประปานะครับ ก็แน่นอนมันต้องมีคลอรีนครับ แล้วก็ เราจะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งถึงสามวันครับก็อยู่ที่ น้ำประปาของแต่ละชุมชนว่าคลอรีนเยอะไหม แต่สำหรับบ้านผมเนี่ยเขาใส่น้อยครับแต่สักวันเดียวครับวันเดียวก็ปล่อยไปได้เลยครับ ผมจะเติมประมาณ นี่ครับประมาณเนี้ย เพราะว่าปลาปลาสอดพวกเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเยอะครับ เนี่ยประหยัดน้ำด้วยนะครับแล้วก็ ใส่เกลือสมุทรกับเกลือเม็ดกับ ผมซื้อมาแหละ ซื้อมาก่อนนะครับ สองกิโลครึ่งมั้ง สองกิโลครึ่งครับยี่สิบบาทเองครับ ก็ประมาณกำมือครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน สำหรับไอ้โรงเรือนอื่นเนี่ย สำหรับ สำหรับบ่ออื่นเนี่ย ผมได้ทำมานี่แล้วครับ เหลือนู่น วันนี้ตื่นเช้าหน่อยแล้วก็ผมได้ทาน้ำส้ม สายชูทิ้งไว้ละสาม สามบ่อนะครับ แล้วมาบ่อนี้ ขอบด้านนอกครับ เดี๋ยวทำอย่างอื่นต่อครับ ผมก็ดูเรื่อยๆครับ คือมันจะแป๊บเดียวจะใสก็คงเป็นไปไม่ได้ครับมันจะค่อยๆใสครับนี่ครับ เห็นไหม จากเมื่อวานนี้ขุ่นมองไม่เห็นตัวปลาด้วยซ้ำครับอันนี้เห็นเห็นข้างล่างนะครับ คือมันจะมีคล้ายๆกับเศษ ขี้ครับเศษ สกปรกอะที่มันลอยเป็นเหมือนฝุ่นนะครับ มันฝุ่นแต่ตัวเนี้ยไอ้ที่มันที่มันลอยๆอยู่เนี่ยเป็นเม็ดๆหายไปแล้ว แต่มันเป็น แต่มันสีเฉยครับ สีมันเป็นสีนี้เฉย มันเป็นแค่สีครับแต่ไอ้ ผงฝุ่น ผงที่ สกปรกอยู่ในน้ำอะ หายไปแล้วครับ ปลาก็สมบูรณ์ครับนะวิ่งเล่นครับ อ่าว่ายเล่นนะครับสมบูรณ์ครับ เอาแล้วครับตัวนี้มานี่แล้วครับอ่า ล้างเกลือละล้างทั้งสองบ่อครับใส่น้ำครับน้ำประปาโดยตรงครับ นู่นบ่อเมื่อกี้อยู่ตรงโน้นครับผมใส่เกลือเรียบร้อยละนี่ครับ ก็ทำให้ดูอีกครั้งครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ครับใส่เกลือสักประมาณ ถ้าบ่อบ่อสองสองเมตรนี่ก็ สักสองกำมือครับสองสามก็ได้ครับ ว่ามันอาจจะมี โคลงโคลิน กรดปูนที่มันยังค้างอยู่มันก็ไม่แน่ครับ เราก็ใส่ไปก่อน ถ้าเวลาเราเอาปลามาปล่อยปุ๊บเนี่ย เวลาปลามันเป็นแผลหรือว่าปลามันเพลีย อะไรต่างๆเนี่ยไม่ทำให้ปลามัน หายครับ สดชื่นนี่ครับ ขนาดเดี๋ยวผมลอง สองบ่อนะหนาแน่นครับเป็นร้อยๆตัวครับอยู่ได้ครับสบายไม่ตายครับ ก็เป็นข้อมูลแบบให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับ ฉาบปูนใหม่ๆเลยครับ ทาไอ้นี่น้ำส้มสายชูครับ ทิ้งไว้หนึ่งวันสองวันล้างออก ใส่น้ำประปาโดยตรงใส่เกลือครับทิ้งไว้ประมาณวันสองวันครับปล่อยปลาได้เลยนะครับ อันนี้ ย้ำอีกครั้งครับ หรือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคนที่ติดตามผมอาจจะเห็นผมเอาต้นกล้วยครับ <laughs> ผมไปฟันต้นกล้วยมาเป็น โอ้โหถ้าชั่งน้ำหนักได้เนี่ยเป็นตันครับ มาสับ มาสับร้อนก็ร้อนเอามาใส่อีกก็ทิ้งไว้ประมาณสองสัปดาห์ครับ แล้วมันก็เน่ามันก็มีกลิ่นแล้วก็หนอนยุงก็มาวางไข่เต็ม แล้วมาตักอีก มาดูดน้ำออกอีกนะครับ เอาน้ำประปาก็ใส่อีก เสียเวลาเป็นเดือนครับแต่นี่ ย่นระยะเวลาครับแป๊บเดียวครับปล่อยปลาได้เลยก็เป็นประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ครับ นี่ มันไม่ใช่นวัตกรรมใหม่อะไรหรอก มันเป็นวิธีใหม่เฉยๆครับ <laughs> ง่ายกว่าเดิมอีก อ่าเราต้องเปลี่ยนแปลงครับในทางที่ดีขึ้นครับแล้วก็ผมก็จะทำเรื่อยๆโน่น ครับ เอาละครับกลับมาดูอีกครั้งครับ ผมคิดว่ามันใสขึ้นนะครับ นี่ ใสขึ้นแบบธรรมชาติครับมันเห็นมันเห็นคนมามันมาหาเลยครับเราเห็นมันมันเห็นเราครับ ไอ ซี ยู นี่นี่นี่ ถ้ามัน วิ่งเล่นแบบเนี้ยมันอารมณ์ดีครับนี่เป็นวงกลมเลย แสดงว่าน้ำมันสะอาดขึ้นไง นี่ นี่ครับ ดำนะครับดำเลย ก็ทำไปเรื่อยครับเปิดทิ้งไว้ นะครับผมเปิดน้ำสละใสปิ๊งเลยทีแรกอย่างเงี้ยนะครับใสปิ๊งแบบเนี้ย ใสปิ๊งมันที่รออีกสักนิดหน่อยแล้วก็พอแล้วพักไว้ประมาณ วันสองวันแล้วมันเป็นนี่ไงน้ำประปากับฟอรินครับ แต่เกลือมันใส่ไปแล้วเมื่อกี้ครับ แล้วก็จะ โน่นแล้วก็จะย้ายไปโน่นโน่นโน่นแล้วมานี่แล้วเต็มแล้วครับแล้วผมจะเอาปลาสอด อาจจะเป็นพันธุ์อื่นหรือว่าพันธุ์บอลลูน ยังไม่รู้ครับผมจะไปดูก่อนผมจะไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มามาปล่อยขยายให้หมดเลย นะครับเดี๋ยวมาดูไอ้ตะกร้าวันนั้นกับที่ผมเอาใส่ให้ดูว่าได้ผลไหม ผมเห็นเมื่อกี้แล้วแหละแต่ผมเห็นปุ๊บผมก็เออถ่ายให้ทางบ้านได้ดูดีกว่า นี่ครับ มันเข้าไปอยู่ครับ ถ้าลูกที่เกิดใหม่นะครับ ว้าว คือมันจะรู้ของมันเองครับมันจะเข้ามาอยู่เอง มันจะมาหลบอยู่ในเนี้ย การตัวโตมา มายุ่งกับมันครับ พอมันมันพอมาเอาไข่ในท้องมันอะ คือมันเกิดปุ๊บนะมันมันจะมีไข่ติดท้องมันนะครับมันจะอยู่ได้ประมาณวันสองวันสามวันครับ โดยที่ไม่ต้องกินอาหารนะครับ พอมันมันเอาไอ้ตัวนั้นมา ทำให้ตัวมันโตขึ้นแล้วมันหมดปุ๊บเนี่ยมันถึงจะออกมาหากินข้างนอกครับ มันก็จะกินไอ้ตะไคร่น้ำไอ้ที่มันเล็กๆครับแล้วก็เศษอาหารต่างๆที่ตกตามพื้นนะครับ เห็นไหม นะข้างล่างนะเยอะมากครับ เนี่ย ถ้ามาโตขึ้นมันก็อย่างเงี้ยมันก็จะออกมาโลดแล่นข้างนอกครับแต่ความจริงมันเยอะนี่ครับ ไม่เห็นเฉยๆมันไกลครับ นะเต็มพื้นที่แล้วครับ เนี่ยผมว่ามีอาจจะถึงพันตัวด้วยซ้ำครับแต่มันไม่เห็นเฉยๆครับ มันเล็กมาก นั่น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 นี่นี่ เฉพาะจุดนี้เป็นสามสี่ตัวห้าตัวแล้วครับ มันดูดีๆนะมันมันหลบไปหลบมาครับมันไม่เห็นครับ มาดูตอนมันโตดีกว่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดิ ฝั่งนี้นี่เหมือนไอตัวเกิดใหม่จะไม่ค่อยมีครับ เพราะแต่ละตัวแล้วผมดูนะมันตัวมันตัวโตๆเท่านั้นครับนี่ มันออกมาข้างนอกแล้วครับ ตามธรรมชาติมันจะเกิดเดือนละหนึ่งครั้งครับต่อหนึ่งแม่ครับ ถ้ามันเกิดเดือนนี้แล้วแล้วเดือนเดือนต่อไปก็จะเกิดอีกครับ มันมันจะพักประมาณสักสิบสิบวัน สิบกว่าวันครับนู่น ไปอยู่เป็นฝูงเป็นกลุ่มนะครับผสมพันธุ์นะครับ แม่มัน เอาละครับ เอฟ ซี ด้วยระบบเคลื่อนย้ายอัตโนมือครับ ผมคิดว่าเนี่ยโอเคแล้วครับอะไรมานี่ครับย้ายมานี่ครับนี่ ย้ายได้ครับยกย้ายครับ ก็เอาหินมาทับ ให้ปรับมุมองศาให้มันพุ่งไปข้างหน้าครับ นี่ใช้แค่บล็อกครับ บล็อกสามก้อนครับมาอยู่ข้างล่างก้อนหนึ่งนะครับเพื่อยกสูงขึ้นมาครับแล้วก็เอาสองก้อนเนี้ยวางบนบล็อก ข้างล่างอีกทีครับงั้น งั้นมันมันไม่ลอยครับ คือมันไอ้พื้นมันต้องยกลอยขึ้นมาไงเพื่อให้น้ำมันทะลุลงไปครับ นี่ อันนี้ บ่อนี้รู้สึกว่าจะขุ่นน้อยกว่าบ่อบ่อปลาทับทิมครับ เอาละครับ เอฟ ซี นี่ครับ เดี๋ยวผมจะล้างให้เห็นเห็นเลยชัดเจนเลยผมล้างมาเอาหนึ่งละ นี่ครับ เห็นไหม นี่แดงๆครับน้ำครับนี่ ไส้กรองครับ <laughs> ไส้กรองทำเองครับนี่ไส้ผลครับ เนี่ยครับ เอฟ ซี สองบ่อสองบล็อกที่ว่าครับนี่ จริงผมทำไว้แล้วแหละแต่ผมเอาไป เอาของมาเก็บไง ก็เลยว่าเอ๊ะ มันเสียดาย บ่อครับเนี่ยก็ทำแล้วครับเนี่ย วันก่อนที่ฉาบฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาของพวกนี้ไปไว้หลังบ้านแล้วก็ ฉาบทั้งหมด มันจะสามารถ เอาปลาสอดมาเลี้ยงเพิ่ม อีกสองสายพันธุ์ได้ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับไปกรองครับหนักมากเป็นชามถ้วย เดี๋ยวผมจะไล่อุดพวกนี้ก่อนแล้วก็เอาปูนเข้าปะปะปะนะครับไม่ให้มันรั่วครับแล้วก็ทำเหมือนกับที่ผ่านมานะครับฉาบปูนครับมามาดูตอนที่มันเสร็จกันเลยดีกว่าเดี๋ยวนานครับ เอาละครับเช่นเคยครับเรือสมุดครับ สักประมาณสองกำมือครับ นี่ปรับสภาพน้ำครับ เวลาเราใส่น้ำใหม่ครับมันเป็นน้ำประปาครับ ตามสูตรตามสูตร ปรับสภาพน้ำให้ปลามันมันสดชื่นไม่เป็นอะไรมีบาดแผลอะไรต่างๆพวกนี้ครับ ว่าปูนใหม่ เอาละครับก็ใส่ให้หมดเลยนะครับจะทิ้งไว้ประมาณ วันสองวันสามวันครับรอคลอรีนมันหายก่อนแล้วค่อยเอาปลามาปล่อยครับโอเค เอาครับเรียบร้อยครับทั้งสองบ่อซ้ายขวา นี่ครับฝนตกพอดีครับ ช่วงนี้ที่เชียงใหม่ฝนตกครับนี่ปล่อยๆนะครับ ปูนเหลือครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมว่าเอาไปซ่อมแซมข้างหลังบ้านดีกว่า โอเคแล้วกลับมาไอ้รอให้มันแห้งก่อนแล้วก็เหมือนเดิมครับ ทาน้ำส้มสายชูครับ ทิ้งไว้แล้วก็เติมน้ำมาใส่เกลือครับ เติมน้ำครับ เหมือนเช่นเคย คือสมุดครับ สักสองสามกำมือ ว่าบ่อมันใหญ่ครับสองคูณสองเมตร นี่